คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาค 2 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 ของ 40 วันแล้ว เรายังอยู่ในหนังสือลูกาบทที่ 4 และ 5 ต่อจากเมื่อวาน ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ หลังจากที่พระเยซูชนะการทดลอง 3 ครั้งของมารซาตานแล้ว คุณจำได้ไหมครับ การทดลองแรกคือเรื่องเกี่ยวกับความหิวทางกายภาพนะครับ เรื่องที่2ก็เกี่ยวกับความมั่นคงทางอารมณ์ เรื่องที่3เกี่ยวกับลาภยศอำนาจบนโลกนะครับ พระเยซูสงวนสิทธิ์ที่จะใช้สภาพที่เป็นพระเจ้าของพระองค์ ซึ่ง เป็นพระเจ้าถึง 100% นะครับ และพระองค์ก็เอาชนะการทดลองด้วยสภาพความเป็นมนุษย์ 100% ในการเอาชนะการทดลองทุกอย่าง นั้นก็เพื่อจะเป็นแบบอย่างให้แก่มนุษย์เราว่าพวกเราก็สามารถที่จะเอาชนะการทดลองได้ด้วยพระวจนะและด้วยการเสริมกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ นี่ก็เป็นแผนการของพระเจ้าที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อที่จะให้มารมาทดลองนะครับ หลังจากนั้นพระองค์ก็เดินทางไป ยังบ้านเกิดเมืองนาซาเร็ทในแคว้นกาลิลีของพระองค์นะครับ ก็ให้คุณจินตนาการว่าการเดินทางจากริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดนในแคว้นยูเดีย ไปยังเมืองนาซาเร็ทที่แคว้นกาลิลี ก็คล้ายๆกับเดินทางจากพัทยาไปเชียงใหม่นั่นแหละครับ ในหนังสือยอห์นกล่าวว่า มีสาวก2คน ที่เป็นสาวกของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ก็ลาออกจากการเป็นสาวกของยอห์นแล้วหันไปเป็นสาวกของพระเยซูแทนนะครับ แล้วก็ติดตามไปด้วยคือสองพี่น้องอันดรูและซีโมน ซึ่งภายหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นเปโตรนะครับ แล้วไปได้อีกหน่อยก็ไปเจอฟิลิป พระเยซูก็ชวนฟิลิป และก็ไปเจอนาธานาเอล นาธานาเอลก็ติดตามไปกาลิลีด้วย สาวกกลุ่มแรกก็มี4คนเหล่านี้นะครับ ในหนังสือพระกิตติคุณยอห์นกล่าวว่าพอพระเยซูและสาวก4คนมาถึงเมืองคานาแถวแคว้นกาลิลีแล้ว คือระหว่างทางจาก แม่น้ำจอร์แดนไปยังเมืองนาซาเร็ทมันจะผ่าน เมืองคานาในแคว้นกาลิลีก่อนนะครับ แล้วพวกเขาก็เข้าร่วมพิธีแต่งงานของญาติพระเยซู แต่ว่าเหล้าองุ่นหมดกระทันหันนะครับในงานนั้น แม่ของพระเยซูก็มาบอกให้พระองค์ช่วยแก้ปัญหา พระเยซูก็ทำการอัศจรรย์แรกโดยเสกน้ำเปล่าให้เป็นไวน์องุ่นชั้นเยี่ยม จนแขกในเมืองต่างก็ทึ่งและอัศจรรย์ แล้วเหล่าสาวกกลุ่มแรกก็ศรัทธาในพระองค์นะครับ จากนั้นพระเยซูก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ ต่อมาในหนังสือมัทธิวกล่าวว่า ยอห์นผู้ให้บัพติศมาถูกจับขังคุกเพราะไปพูดตำหนิแรงๆในความบาปของกษัตริย์เฮโรด ก็เลยถูกจับไปขังนะครับ ฝ่ายพระเยซูก็เดินทางต่อไปจนถึงเมืองคาเปอร์นาอุมแคว้นกาลิลี แล้วสาวกกลุ่มแรกก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินนะครับ คือพวกเขาเป็นชาวประมงที่ได้รับบัพติศมาในน้ำกับยอห์นแล้วนะครับ ตอนนั้นแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสาวกพระเยซู แต่ว่าตอนนี้พวกเขาก็กลับไปหาปลาที่ทะเลกาลิลีบ้านเกิดของพวกเขา ยังไม่ได้ติดตามพระเยซูนะครับในตอนนี้ ฝ่ายพระเยซูก็เดินสายนะครับ เดินสายไปสั่งสอนตามธรรมศาลาในชุมชนต่างๆ ซึ่งตามหมู่บ้านชนบทของอิสราเอลสมัยก่อนนั้น ก็จะมีธรรมศาลานะครับ ส่วนพระวิหารนั้นก็จะมีหลังเดียวนะครับ อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม คล้ายๆพระวิหารก็อยู่ในกรุงเทพ ส่วนที่เชียงใหม่ก็จะมีแค่เป็นธรรมศาลาเล็กๆ กระจายกันไปตามหมู่บ้านในชนบทนะครับ ซึ่งชาวยิวก็เอาไว้ประชุมกันสัปดาห์ละครั้ง มันก็คล้ายๆคริสตจักรเล็กๆในสมัยนี้นะครับ ถึงตรงนี้ผมขออธิบายขยายความคำว่า ธรรมศาลาสักหน่อยนะครับ คือหลังจากพระเยซูตายบนกางเขนเสด็จสู่สวรรค์ตัวเป็นๆแล้ว ลูกาก็บันทึกไว้ในหนังสือกิจการอัครทูต ว่าเหล่าสาวกก็ไม่ได้ใช้ธรรมศาลาในการประชุมนมัสการพระเจ้ากันนะครับ แต่ไปประชุมนมัสการตามบ้านของสาวกแทน ซึ่งมันก็คือเครือข่ายคริสตจักรบ้านในสมัยนี้ไงล่ะครับ เพราะพระเยซูกล่าวว่ามี 2-3 คนประชุมกันที่ไหนเราจะอยู่ที่นั่น ดังนั้นคริสตจักรที่แท้จริงจึงไม่ใช่อาคารสถานที่ ไม่ใช่อาคารธรรมศาลา ไม่ใช่พระวิหาร สมัยนี้ก็ไม่ใช่อาคารโบสถ์นะครับ แต่คือคริสตจักรนั้นหมายถึงมนุษย์นะครับ คริสตจักรหมายถึงมนุษย์ ก็คือคนที่มา รวมตัวกันนะครับ คือคน ที่อยู่ในอาณาจักรของพระคริสต์ หรือก็คือคริสเตียนเรานี่แหละมารวมตัวกันก็เรียกว่าคริสตจักร สมัยนั้นเมื่อสาวกพระเยซูมารวมตัวกันนมัสการพระเจ้า หนุนใจและเสริมสร้างกัน ก็เรียกว่าคริสตจักรนะครับ และจะรวมตัวกันที่ไหนก็ได้นะครับ ในบ้านก็ได้ ในทุ่งนาก็ได้ ใต้ต้นไม้ก็ได้ ในร้านกาแฟก็ได้ ล้วนเรียกว่าคริสตจักรทั้งนั้น พระคัมภีร์ไม่มีคำว่าโบสถ์เลยนะครับ ใน สมัยนั้น จึงไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาไปหาซื้อที่ดินมาสร้างอาคารใหญ่โตเพื่อที่จะสร้างอาคารโบสถ์ คำว่าโบสถ์มาเริ่มมีกันในตอนสมัยโรมันคาทอลิกนะครับ แต่สมัยสาวกยุคแรกของพระเยซูไม่มีการสร้างอาคารโบสถ์นะครับ เพราะอะไร เพราะคริสตจักรก็คือมนุษย์ก็คือคนไม่ใช่อาคารนะครับ ถ้าคุณอ่านหนังสือกิจการของอัครทูต จะเห็นว่าสาวกพระเยซูมักจะพบปะเจอกันตามบ้านนะครับ พวกเขาหักขนมปัง ความหมายก็คือกินข้าวด้วยกัน สามัคคีธรรมกันตามบ้านนะครับ คล้ายๆกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มแคร์ตามบ้านในยุคสมัยนี้นะครับ ซึ่ง คือใช้บ้านของสาวกบางคนเป็นสถานที่พบปะกัน ไม่ได้ใช้ธรรมศาลาหรือพระวิหาร เพราะว่าพวกเขาจะถูกชาวยิวที่ไม่เชื่อพระเยซูข่มเหงอย่างหนักนะครับ ดังนั้นคุณอย่าไปยึดติดว่าคริสตจักรจะต้องเป็นอาคารโบสถ์ แต่คริสตจักรคือมนุษย์คือคน คือคริสเตียนเรานี่แหละมารวมตัวประชุมนมัสการพระเจ้าด้วยกัน จะประชุมที่ไหนก็ได้ที่บ้านก็ได้ใต้ต้นไม้ก็ได้ และสมัยนี้เราก็มีโมเดลการตั้งคริสตจักรแบบเครือข่ายบ้าน ซึ่งสอดคล้องตรงกับคริสตจักรในยุคแรกนะครับ ถ้าคุณอยากเข้าร่วมพันธกิจตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านใน 80,000 ชุมชนทั่วไทย ก็แอดไลน์สมัครเข้าร่วมได้ที่ Line ID bigbig477 BIG BIG 477 นะครับ พี่น้องที่รักหนังสือลูกากล่าวว่าพระเยซูเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงสั่งสอนผู้คนในธรรมศาลาต่างๆและทำการอัศจรรย์หลายครั้งที่เมืองคาเปอรนาอุม จนมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเรื่อยๆเพราะชาวยิวสมัยก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงกางเขนนั้น ก็มักจะไปรวมตัวกันในธรรมศาลาสัปดาห์ละครั้งในวันสะบาโต แต่ต่อมาภายหลังเมื่อพระเยซูถูกตรึงกางเขนแล้วสาวกพระเยซูก็ไม่ได้ไปนมัสการพระเจ้ากันที่ธรรมศาลานะครับเพราะถูกชาวยิวที่ไม่เชื่อพระเยซูข่มเหงหนัก ต่อมาเมื่อพระเยซูเดินทางจากคาเปอรนาอุม มาถึงเมืองนาซาเร็ทบ้านเกิดของพระองค์พระเยซูก็เข้าไปในธรรมศาลาแห่งหนึ่งวันนั้นก็เป็นวันสะบาโตพอดี คือสัปดาห์หนึ่งชาวยิวก็จะหยุดทำงานหนึ่งวันในวันสะบาโตแล้วก็ไปรวมตัวกันฟังคำสอนในธรรมศาลานะครับ ก็ปรากฏว่ามีคนเรียกให้พระเยซูอ่านหนังสือม้วนที่เป็นพระคัมภีร์ และก็ วันนั้นก็เป็นพระคัมภีร์อิสยาห์ บทที่61ข้อ1ถึง2พระเยซูก็อ่านดังนี้นะครับ พระวิญญาณของพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะพระองค์เจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ให้ประกาศข่าวดีแก่คนยากจน พระองค์ใช้ข้าพเจ้ามาปลอบโยนผู้ชอกช้ำและกำใจ ให้ประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยที่ถูกกดขี่ข่มเหงให้คนตาบอดมองเห็นได้เอด ให้ปลดปล่อยนักโทษจากการถูกจองจำให้ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์อ่านจบก็หยุดตรงนี้แล้วก็ ไม่ได้อ่านต่อนะครับซึ่งจริงๆในอิสยาห์บทที่61ข้อ2นี้ก็จะมีการพูดถึงอีกประโยคหนึ่งก็คือว่าให้ประกาศปีแห่งการพิพากษาของพระเจ้านะครับแต่พระเยซูไม่ได้อ่านประโยคสุดท้ายในตอนนี้เพราะอะไรก็เพราะ ในเวลานี้พระองค์มาบังเกิดบนโลก ก็เพื่อที่จะ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับคือมา ทำพระราชกิจของพระเจ้าในการไถ่บาปมนุษยชาติยังไม่ได้มาพิพากษานะครับแต่ว่าพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองก็เพื่อที่จะมาให้บัพติศมาด้วยไฟกับคนที่ไม่กลับใจ ก็คือพวกคนที่ไม่ยอมกลับใจนี้ก็จะถูกพิพากษาบึงไฟนรกไฟที่ไม่รู้ดับในนรกนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้พระองค์ก็อ่านพระธรรมอิสยาห์จบแค่ให้ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้านะครับไม่ได้พูดถึงประกาศปีแห่งพระพิโรธปีแห่ง การพิพากษานะครับ เมื่อนั่งลงแล้ว พระองค์ก็พูดต่อไปว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เป็นความจริงแล้วในวันนี้ ซึ่งคำนี้ความหมายก็คือตัวพระองค์นี่แหละคือพระองค์ก็กำลังประกาศกับชาวยิวในธรรมศาลาว่าตัวพระองค์นี่แหละนะเป็นบุคคลในพระคัมภีร์อิสยาห์ตอนนี้ พระองค์คือพระเมสสิยาผู้มาปลดปล่อยผู้คนออกจากความทุกข์ยากลำบากต่างๆและประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า ซึ่งหมายถึงพระเจ้าส่งพระองค์มาบังเกิดบนโลกเพื่อภารกิจนี้และ เป็นปีเริ่มต้นที่จะโปรดปรานของพระเจ้ามาถึงชาวยิวและชาวโลกผ่านทางพระองค์ตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์นะครับ เมื่อพูดจบก็ปรากฏว่าชาวยิวในธรรมศาลาที่เมืองนาซาเร็ธก็ไม่พอใจกันใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาก็เห็นพระเยซูมาตั้งแต่เด็ก เห็นว่าเป็นลูกช่างไม้ที่ ชื่อโยเซฟ แล้วจู่ๆมาอ้างตัวว่าเป็นพระเมสสิยา พวกเขาจึง โมโหแล้วก็พยายามจะผลักพระเยซูลงจากหน้าผา เพราะว่าธรรมศาลาส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะครับ แต่พระเยซูก็ร้องต่อไปว่า พวกคุณเนี่ยไม่เพียงแต่ไม่เชื่อคำพูดของเราแถมพวกคุณ คงจะกล่าวอีกว่าหมอจงรักษาตัวเองเถิดการอัศจรรย์ที่ทำในคาเปอรนาอุมก็ให้ลองทำในเมืองนาซาเร็ธดูบ้างสิ แล้วพระเยซูก็พูดต่อไปว่า แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีผู้เผยพระวจนะสักคนที่ได้รับการยอมรับในบ้านเกิดของตน ในสมัยก่อนนั้นผู้เผยพระวจนะเอลียาก็ไม่ได้รับการยอมรับในอิสราเอล แต่ว่าคนที่เชื่อเอลียากลับกลายเป็นหญิงม่ายต่างชาติที่อาศัยในแคว้นไซดอน และก็มี คนที่เชื่อเอลิชา ก็ไม่ใช่อิสราเอลแต่กลับกลายเป็นคนต่างชาติ คือคนที่เป็นโรคเรื้อนในแคว้นซีเรีย แล้วพระองค์ก็เดินฝ่าฝูงชนออกไปนะครับเดินทางต่อไปตามทางของพระองค์ นักวิชาการพระคัมภีร์กล่าวว่าสาเหตุที่ฝูงชนซึ่งกำลังโกรธจัดไม่ตามไปฆ่าพระเยซูก็เพราะมันเป็นวันสะบาโตนะครับกฎของ โมเสสได้ห้ามไว้ว่าห้ามเดินทางในวันสะบาโตเกินระยะทางที่กำหนดแต่พระเยซูเป็นใหญ่เหนือกฎวันสะบาโตจึงเดินไปไกลได้พวกเขายังยึดมั่นในกฎวันสะบาโตจึงเดินตามพระเยซูไปไม่ได้ครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า เหตุใดชาวยิวในธรรมศาลาที่นาซาเร็ธจึงโกรธจัดและขับไล่พระเยซู หมายจะให้ตกหน้าผาตายไปเลยทั้งๆที่เมืองนี้ก็เป็นบ้านเกิดของพระเยซู ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับว่ามีเลม่าอะไรที่พระองค์อยากจะบอกคุณ ถ้าคุณได้รับเลม่าอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือ ประการแรก พระเยซูมีชื่อเสียงโด่งดังที่เมืองคาเปอรนาอุม เพราะการอัศจรรย์ที่พระองค์ทำมากมาย แล้วก็คำสั่งสอนที่เปี่ยมด้วยสิทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แต่พอเดินทางมาถึงเมืองนาซาเร็ทบ้านเกิดของพระองค์ พระเยซูกล่าวว่าพระองค์คือพระเมสสิยาตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิมที่พระองค์ได้อ่าน ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับภาพลักษณ์ของพระองค์ขณะนั้นมากๆนะครับ เพราะว่าชาวเมืองนี้เห็นพระเยซูเป็นลูกช่างไม้มาตั้งแต่เกิด พวกเขาไม่เชื่อว่าพระองค์จะเป็นพระเมสสิยา ก็ขุ่นเคืองไม่พอใจ ตรงนี้มีเรมาซ่อนอยู่คือ การประกาศข่าวประเสริฐแล้วคนจะเชื่อหรือไม่ แค่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเดียวก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าตอนนี้พระเยซูก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาคือผู้คนเห็นพระเยซูเป็นลูกช่างไม้มาตั้งแต่เกิด แล้วจู่ๆมาประกาศตัวว่าพระองค์นี่แหละคือข่าวประเสริฐตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์ มันก็ขัดแย้งกับความเชื่อของชาวยิวอย่างแรงเลยนะครับ เพราะความคิดฝังหัวของชาวยิวเขาคิดว่าพระเมสสิยาต้องเป็นกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ มาปลดปล่อยพวกเขาจากการเป็นเมืองขึ้นของชาวโรมัน แต่พระเยซูเป็นแค่ลูกช่างไม้ จะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ตามคำพยากรณ์ได้อย่างไร ดังนั้นพี่น้องครับเวลาคริสเตียนเราประกาศข่าวประเสริฐ เราควรอธิษฐานเผื่อผู้ฟัง และอธิษฐานเผื่อตัวเอง ให้ตัวเราเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนพระเยซูนะครับ อย่าไปประกาศด้วยเนื้อหนังของตัวคุณเอง อย่างไรก็ตาม คุณก็อย่าไปคาดหวังว่าผู้คนที่ฟังแล้วจะเชื่อคำพูดของคุณเสมอไปทุกคน ดูอย่างพระเยซูพระองค์เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับในขณะนั้น แต่พวกชาวยิวก็ยังไม่เชื่อคำพูดของพระองค์เลย ดังนั้นสำหรับคริสเตียนเราสมัยนี้ เราอาจพูดข่าวประเสริฐไปให้10คนฟัง แต่มีเพียง 2-3 คนที่รับเชื่อ คุณก็อย่าไปเสียใจท้อแท้ท้อถอยนะครับ เพราะคนที่รับเชื่อนั้นไม่ใช่เป็นเพราะคำพูดของคุณฝ่ายเดียว แต่เป็นเพราะเขาตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานในใจเขาด้วยนะครับ มันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคุณกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ในการประกาศข่าวประเสริฐ สำหรับอีก 7-8 คนที่ไม่รับเชื่อมันก็เป็นเพราะมารซาตานปิดบังตาใจฝ่ายวิญญาณของพวกเขาอยู่ เขาจึงไม่เปิดใจต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยเฉพาะคนที่ได้เห็นคุณมาตั้งแต่เด็กก็มีแนวโน้มจะไม่เชื่อและต่อต้านคุณด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ชาวยิวก็แค่ขุ่นเคืองไม่พอใจนะครับ ยังไม่ถึงขั้นโกรธจัด มาดูประการที่2ที่ทำให้พวกเขาโกรธจัดกันต่อนะครับ ประการที่2พระเยซูพูดเปรียบเทียบว่า พระองค์ก็เป็นเหมือนผู้เผยพระวจนะที่ชื่อเอลียาและเอลิชา ซึ่งไม่ได้รับการยอมรับจากคนอิสราเอล แต่กลับไปได้รับการยอมรับจากคนต่างชาติในแคว้นไซดอนและแคว้นซีเรีย ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ชาวยิวฉุนจัดเลยนะครับ เพราะตอนนี้เปรียบเสมือนพระเยซูอ้างว่าพระองค์ก็เป็นเหมือนพระผู้เผยพระวจนะผู้ยิ่งใหญ่สองคนซึ่งชาวยิวนับถือศรัทธามากๆนะครับ คือเอลียากับเอลิชา ดังนั้นชาวยิวก็เลยทนไม่ไหวและจะผลักพระเยซูให้ตกหน้าผาตายไปนะครับ พี่น้องที่รักตรงนี้ก็มีเลม่าที่ผมได้รับคือ พระเยซูกำลังสื่อความหมายเป็นนัยๆว่า แผนการของพระเจ้าจะเริ่มประทานความรอด ให้ชาวยิวก่อนแต่เมื่อชาวยิวปฏิเสธไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาแผนการความรอดของพระเจ้าก็จะขยายไปสู่ชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวยิวแทนนะครับ เพราะในขณะที่เกิดกันดารอาหารหนักในอิสราเอล เอลียาไม่ได้ถูกพระเจ้าส่งไปช่วยอิสราเอลเพราะพวกเขาไม่เชื่อเอลียาแต่พระเจ้าส่งไปช่วยหญิงม่ายที่แคว้นไซดอนแม้ว่าหญิงม่ายคนนี้จะเป็นชาวต่างชาติไม่ใช่ยิวแต่เธอมีความเชื่อจึงได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับ ส่วนเอลิชา ก็ไม่ได้รับการยอมรับในอิสราเอลพระเจ้าก็ส่งไปช่วยคนโรคเรื้อนที่แคว้นซีเรียแม้คนโรคเรื้อนจะเป็นคนต่างชาติไม่ใช่ยิวแต่เขามีความเชื่อจึงได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเยซูกำลังพูดว่าพวกคนชาวยิวก็ไม่มีความเชื่อพระองค์เช่นเดียวกันกับอิสราเอลในยุคสมัยของเอลียาและเอลิชา ความช่วยเหลือจากพระเจ้าจึงจะไปถึงชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ยิว นี่จึงเป็นสาเหตุให้ชาวยิวในธรรมศาลาก็ฉุนจัดและต้องการฆ่าพระเยซูนะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นว่าแผนการของพระเจ้านั้นมีเพื่อที่จะช่วย มนุษย์ทั้งโลกนะครับไม่ใช่แค่ชาวยิวมีตั้งแต่สมัยปฐมกาลมาแล้ว ข่าวประเสริฐเรื่องความรอดจึงไม่ได้จำกัดเพียงแค่สำหรับชาวยิวเท่านั้นนะครับ และเมื่อพระเยซูมาบังเกิดก็ยิ่ง แผ่ขยายข่าวประเสริฐนี้ไปถึงมนุษย์ทุกประเทศทั่วโลกด้วยนะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่19ข้อ30ที่พระเยซูกล่าวว่า แต่มีหลายคนที่เป็นคนต้นจะต้องกลับไปเป็นคนปลายและคนปลายจะกลับเป็นคนต้น คนปลายก็คือคนสุดท้ายนะครับ ความหมายก็คือ พระเยซูกำลังพูดแรงๆใส่ชาวยิวที่ไม่เชื่อพระองค์ทำนองว่าพวกเขาจะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าเพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาทั้งๆที่พวกเขาเป็นคนต้นคือเป็นคนแรกๆที่รอคอยพระเมสสิยา ส่วนคนปลายหมายถึงคนท้ายๆก็คือพวกเราชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวยิวนี่แหละครับ จะได้รับปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าแทนเพราะพวกเราเชื่อว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาที่พระเจ้าส่งมาปลดปล่อยชาวโลกให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากของการเป็นทาสของบาปไงล่ะครับ ความหมายก็คือหลุดพ้นจากการเป็นทาสของความบาปเพราะว่าเจ้าความบาปมันเป็นต้นเหตุทำให้ชีวิตพวกเราเดี้ยงอยู่เรื่อยๆไงล่ะครับความบาปทำให้เราถูกตัดขาดถูกแยกขาดจากพระเจ้าเราจึงปราศจากแหล่งความช่วยเหลือจากผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลนะครับและก็เป็นผู้สร้างเราด้วย แต่เมื่อพระเยซูมารับโทษบาปแทนเราที่กางเขนแล้วจึงทำให้เราไม่ต้องรับผลร้ายของบาปและได้กลับมาคืนดีมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้สร้างเรา เมื่อเรามีอุปสรรคปัญหาชีวิตใดๆที่เกิดจากความบาปก็ให้รีบสารภาพบาปนึกถึงภาพพระเยซูถูกตรึงกางเขนรับโทษแทนเราและกลับใจใหม่ขอโทษต่อพระเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าอภัยให้กับเราแล้วเพราะเรามีความเชื่อในพระเยซู จากนั้นเราก็เริ่มต้นเดินใหม่กับพระเจ้า นี่คือวิถีชีวิตคริสเตียนซึ่งเป็นคนปลายคนท้ายๆที่กลายเป็นคนต้นคือคนแรกๆนะครับ พี่น้องที่รักครับสมัยนี้ก็ยังมีชาวยิวบางกลุ่มไม่เชื่อพระเยซู เขาไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์และมาไถ่บาปให้กับชาวโลก แล้วพวกเขาก็ยังพยายามจะสร้างพระวิหาร ซึ่งเป็นหลังที่3แทนหลังที่2ที่ถูกชาวโรมันทำลายไปนะครับ พวกเขายังรอคอยพระเมสสิยามาเป็นกษัตริย์ของพวกเขาอยู่พวกนี้แหละครับแทนที่จะเป็นคนต้นก็กลับกลายมาเป็นคนปลายตามความหมายที่พระเยซูพูดถึงในมัทธิวบทที่19ข้อ30เฝ้าเดี่ยววันนี้ผมขอแบ่งปันเลมาพิเศษเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งคือ จากพระคัมภีร์อิสยาห์ที่พระเยซูอ่านในธรรมศาลาตอนนี้ นั่นก็คือแผนการของพระเจ้าที่จะมาถึงชาวโลกโดยส่งพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า คือพระเยซูคริสต์นี่แหละมาบังเกิดบนโลกเพื่อจะกอบกู้โลกจากความทุกข์ยากลำบากนะครับ มันไม่เพียงแก้ปัญหาความบาปฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้นนะครับ แต่ยังแก้ปัญหาฝ่ายกายภาพทางร่างกายและจิตใจด้วยนะครับเพราะอิสยาห์กล่าวว่าให้พระองค์ประกาศข่าวดีแก่คนยากจนข่าวดีสำหรับคนยากจนคืออะไรล่ะครับ มันไม่ใช่แค่ได้รับความรอดบาปนะครับแต่จะหายจากความยากจนด้วย อย่างน้อยๆก็พอมีพออยู่พอกินไม่อัตคัดขัดสนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อคุณได้รับการไถ่บาปความบาป ออกไปจากตัวคุณแล้วพระเจ้ามองว่าคุณชอบธรรมพระองค์ยอมรับคุณเป็นบุตรของพระองค์คุณก็มีสิทธิ์ที่จะมาขอความช่วยเหลือจากพระองค์เมื่อคุณยากจนขัดสนคุณก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณมีพระเจ้าแห่งจักรวาลเป็นพระบิดาของคุณแล้วคุณสามารถที่จะทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้นี่คือข่าวประเสริฐไงล่ะครับเป็นข่าวดีสำหรับคนยากจนดังนั้นผมก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรใน 80,000 ชุมชนเท่านั้นไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อที่จะมาช่วยผู้คนในด้านฝ่ายวิญญาณให้ได้รับความรอดบาปแค่นั้นเท่านั้นนะครับ แต่ผมก็มีเป้าหมายที่จะทำพันธกิจนี้ร่วมกับพี่น้องหลายๆคนในการเข้าไปช่วยกันแก้ปัญหาความยากจนในชนบทด้วยนะครับโดยช่วยให้ชาวบ้านรากหญ้ามีอาชีพมีรายได้ได้หายจากความยากจน มันไม่ใช่อาชีพและรายได้ที่จะทำให้เขาหายจากความยากจนนะครับถ้าเขาไม่มีพระเจ้าเขาก็คงยากจนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่การมีอาชีพมีรายได้ในขณะที่มีพระเจ้า เขาก็สามารถที่จะมาทูลขอต่อพระเจ้าได้ถ้าเขาเป็นคริสเตียนนะครับ พระเจ้าก็จะมาอวยพรอาชีพการงานที่พวกเขาทำอยู่นั่นเอง ซึ่งพันธกิจนี้ก็จะเป็นท่อพระพรจากพระเจ้าไปสู่ชนบทที่กำลังทุกข์ยากลำบาก ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดพันธกิจนี้ก็แอดไลน์ทักมาสอบถามได้ที่ Big Big 477 BIG BIG 477 นะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันพิมพ์เลข1หรือ2ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พิมพ์เลข1ถ้าคุณเริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วว่าแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชาวโลกคืออะไร และแผนการของพระเจ้าที่มีต่อพระเยซูคืออะไรพระเจ้าส่งพระเยซูมาบังเกิดบนโลกเพื่อทำภารกิจอะไร คุณเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่การประกาศศาสนาใหม่ไม่ใช่มาตั้งกฎศาสนาใหม่ๆและให้ผู้คนปฏิบัติตามเพื่อจะได้พ้นทุกข์ แต่เป็นการที่พระเจ้าลงมาจากสวรรค์เพื่อมาช่วยมนุษย์ด้วยตัวพระองค์เองเลยนะครับ ใครที่ถ่อมใจยอมรับว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาคือผู้ที่พระเจ้าส่งมาช่วยกอบกู้โลกที่เสียหายไปจากบาปให้กลับมาสู่สภาพดีเหมือนสมัยสร้างโลกใหม่ๆ พระเยซูเป็นผู้ที่มาช่วยกอบกู้ชาวโลกให้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าสามารถที่จะรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ใครเชื่อแบบนี้คนนั้นก็จะได้รับความรอดพ้นจากผลร้ายของบาปที่ได้ถูกแยกห่างจากพระเจ้าได้กลับมาเป็นลูกพระเจ้าได้รับความช่วยเหลือในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นคนปลายที่ได้กลายเป็นคนต้น และคนคนนั้นก็คือคุณที่เป็นคริสเตียนในขณะนี้นั่นเอง ถ้าคุณมีความเข้าใจและมีความเชื่อแบบนี้อย่างมั่นคงแน่วแน่พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณยังงงๆสับสน คุณยังไม่อยากจะเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระเมสสิยาที่มาปลดปล่อยคนจากการเป็นทาสของบาปมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ คุณคิดเหมือนชาวยิวที่คิดว่าพระเยซูก็เป็นแค่ลูกช่างไม้คนหนึ่งในเมืองนาซาเร็ทในชนบท จะมากอบกู้โลกได้อย่างไร ใครทำดีก็ได้ดีใครทำชั่วก็ได้ชั่ว จะมีใครมาช่วยเราได้ตัวเองก็ต้องช่วยตัวเองให้รอดเท่านั้น อย่าหวังไปพึ่งใครเลยแม้คนคนนั้นจะเป็นพระเจ้าก็ตาม ถ้าคุณคิดแบบนี้พิมพ์เลข2ครับ เอาละครับพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ หลังจากพระเยซูประกาศข่าวดีข่าวประเสริฐจากพระคัมภีร์อิสยาห์แล้วต่อจากนั้นพระเจ้ามีแผนการอะไรอีกและพระเยซูทำอะไรต่อไปแล้วคุณจะรู้จักและรู้ใจพระเจ้าและพระเยซูอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ชีวิตคุณก็จะเกิดผลมากขึ้นตามแผนการของพระเจ้าครับ อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพร